เปิดประวัติตุ๊กกี้ตลดชื่อดังของเมืองไทยกับโปรไฟล์ที่ทำหลายคนอึ้ง เป็นนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งของเมืองไทยเลยล่ะค่ะ สำหรับสุดารัตน์ โพธิ์น้ำคำหรือ สุดารัตน์ บุตรพรหมรู้จักกันในชื่อตุ๊กกี้ตลกหกฉากครูเพ็ญศรีหรือชื่อเดิมตุ๊กกี้ชิงร้อย สำหรับตุ๊กกี้เกิดวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2522 เกิดที่จังหวัดอุดรธานี เข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรนาฏศิลป์ชั้นต้น เทียบเท่ามัธยมศึกษาตอนต้น และประกาศนียบัตรนาฏศิลป์ชั้นกลาง เทียบเท่ามัธยมศึกษาตอนปลาย ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์จนถึงระดับปริญญาตรีสำเร็จการศึกษาจากสาขานาฏศิลป์ไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเข้าร่วมกับแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้านเมื่อปี พุทธศักราช 2548 โดยช่วงแรกมักจะมาเป็นนักแสดงประกอบในบางสัปดาห์ และสามารถเป็นตัวขโมยซีนได้ในหลายๆตอน ทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงผลงานการแสดงภาพยนตร์เป็นตัวประกอบในหลายๆเรื่องเช่น แหยมยโสธร โหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง เท่งโหน่งคนมาหาเฮีย บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมสอง ว้อหมาบ้ามหาสนุกและภาพยนตร์เรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบสถานะปัจจุบันตุ๊กกี้สมรสแล้ว สำหรับรางวัลที่เคยได้รับ นักแสดงตลกหญิงแห่งปี 2553 รางวัลลูกกตัญญูได้รับเลือกให้เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี 2553 จัดโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ 2553 รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นรางวัลพระราชทานพระธาตุนาดูนทองคำมหาวิทยาลัยมหาสารคาม 2555 เป็นหนึ่งใน 5 รายชื่อที่ได้เข้าชิงรางวัลสุดยอดนักแสดงหญิงแห่งเอเชียจากผลงานซิทคอมวงคำเหลา 2556 รางวัลพิฆเนศรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติประจำปี 2556 ครั้งที่ 2 จัดโดย สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสว น 2559 รางวัลพระกินรีครั้งที่ 6 ศิลปินผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น 2559 รางวัลเนตรนาคราชศิลปินผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน ด้านความเพียร